สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานบ้านโคกสว่างครับ ต่อไปก็ ไปบ้านอ่าไปวัด ศรีวิไลทุ่งสว่าง บ้านยางรอครับ อำเภอ หนองบัวลำพู จังหวัด เอ้ยอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู ครับ ถือว่างานบ่ไกลครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ลอยต้นก็สบายสบายครับ ถ้ามีเวลาก็พอได้หยอกมาหยอกยัง <laughs> อันแน่ บอกน้ำดีรักมาเพิ่นไป เลี้ยงซะนั่นน่ะหมอเนี่ย
มากเนาะ
โอ้
บิ๊กบู
สมมติว่าบ่ได้ลูกได้เมียน้ำเขาเสียนั้นมักหมา พันอย่างวะ
บิ๊กบู
เนี่ย
เออ
ห่วย
น่าจะอยู่บักที่มันดึงรถดิ
พิษบูอย่างมันไม่เชื่องเนี่ย
อันนี้ไงน่ะ
พันแบบรถไปเลย
ไอ้บอยว่าขี่มาแต่รถซิ่งมึงแล้ว
<laughs> เอาเร็ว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  เอาเอาไว้ไปเซ็ตรถเอาเฮ้ย เอาไว้ไปเซ็ตรถ เซ็ตรถเซ็ตรถ มันเป็นเค้ก เพราะมันเล่นเค้กกัน มันเอาแลนป้ายหน้ากันอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
มันละเอียดดิดิ
เค้ก เอาน่ะเบิ้ง
มันใหญ่มันใหญ่ใหญ่อะ
เบิ้งกล่องเค้กว่ะ เอาเร็ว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  อ่าแต่เมื่อคืนคนหลายคักพี่น้อง มาคิดว่า คนชัยภูมิที่เบิ้งหมอลำหลายปะเนี่ย ตอนแจ้งเนาะว่าที่ ว่าที่ไปไทยเบิ้งคนเหลือบักหลาย น้องอยู่ จากมันก็เป็นเพลงคือว่าล่ะ ก็เลยไม่รู้ไปไทยไง เค้กก็อันที่ไอเตะออกมานะ แต่คันไม่ได้กลับบ้านนะถ้าได้ก็ยกได้เนี่ย
ยกมาได้ ไม่ได้ให้นะ
เออ ถ้าผู้สาวมาแล้ว เอาแอร์รถ สองอัน
มันเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดมันมีเอ็นหรือยัง
<laughs> เอาเร็ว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 สวยเร็วเร็ว ผู้ใดว่าได้อาบน้ำแต่เมื่อคืนก็ไปอาบเด้อ สกปรกหลายเด้อน้อยมึงได้อาบบ่ ได้อาบบ่
เฮ็ดมันมีเอ็นหรือยังเฮ็ดหยังอ่ะ
ขายโต๊ะที่เอาคนตามไปขายโต๊ะให้เขาจะกองละยี่สิบบาท ดีๆเนี่ย
ให้ใช้ สัตว์เดี๋ยวไอ้เก็บไว้เองเพราะว่า
พอผมเอาเก็บเนี่ย
ผมแม่นตัวผมเคยตัวผมเมียห่างเคียงเมียหมอลำเก่าได้ไอ้
เจ้าก็บ่มี
ไอ้นี่
โคมโคมโคมเอาไปใส่เองเดี๋ยวโคม
ตกอะไรเมียนั่นน่ะของดีๆนั่นแหละ
เออ
ฮะใช่ป่ะเบียร์กระป๋องนึง โอ้ ย เอาบ่เอาก็ได้เอาไปให้เมียตัวรถ
โอ้ เอาเร็ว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  เอา พระเอกหมอลำมา เออ ไอ้หมอลำ คือได้ล่ะ
พูดอะมันหัวอะไรเอ็ดพวกมึง
เอาเร็ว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 เพื่อนเหรอ คือคือได้บ้างเนี่ย
ว่ามาของแต่พี่นะ
โอ้ยเค้กอันนี้เลย
อันนี้ได้ยังนี่แต่งตัวได้ยัง
พอพอได้อยู่
มามามา
ว่า อ่าอ่า ใกล้ เริ่มใกล้เคียงละ
เต็มเต็มเต็ม
โอ้ โอ้ เบาอย่างนั้นเลย
เกี่ยวถากละ
โลกผม ไปเห็นหน้าแม่เด้ หน้าแม่หน้าเจ้เด้ เออมีความสุขก็แล้ว เออ เออ เออ
โอ้ยมันจะบอกไป
เอ้
ไปฟ้องเนี่ย
มีคนอยู่บ้านคนละคนอยู่บ้านมีเนาะค่อยเพิ่นเอายามาส่ง ว่าบักเปียกบ้ากันนั้นอันนี้บ้ากันโอ้ เอ้ากูล่ะกูใหญ่กันอยู่ที่ว่าจะมึงนี้
เอาเบิ้งดีเบิ้งดีเร็ว เทิงมันหนามีอย่างมั้ง วันรถบัสจอดตรงนี้ครับ บอยอาบมาแล้วเด้ โอ้ยเก็บเวทีทำนี่นึงว่าได้เล่นอย่างเปลี่ยน ไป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 
อาบน้ำบ่น่ะ
ไปแล้วแล้วสตาร์ทเครื่องเลย
ฮะ
ฮะ
อาบน้ำบ่
เบาไปแล้วแล้วหากินข้าวกินน้ำ
เอามาแม่ เออ
ออกห้วยว่าหินกองนี่บอกว่า ห้วยว่าหินกอง ออกไซงามดิ หรือออกคอนสวรรค์
พี่แม่พี่แม่ เห็นแหละเหมือนเห็น
โอ้ น้ำอย่างเดียวเนี่ยที่กินกันว่าเบิดเป็นอย่างแค่ละ
น้ำอมฤต
มองครับมองเอาตังเร็ว คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับได้เดินทางแล้วบัดเนี่ย ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ